มีเหตุการณ์ที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสนะครับ สะพานเนี่ยทรุดแล้วก็หักเลยนะ เนื่องจากว่าฐานรากเนี่ยตรงตอหม้อด้านใต้เนี่ยซึ่งเรามองไม่เห็นมันอยู่ในน้ำเนี่ยนะฮะ เสาเข็มเนี่ยมันขาดน้ำมันกัดเซาะนะฮะฐานสะพานเนี่ยมันทรุด เสียหายมานานแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้กลายเป็นเหตุสลดเนื่องจากมีคนตายและมีภาพกล้องวงจรปิดจับภาพในขณะที่รถกระบะขับมาบนสะพานที่หัก นี่ฮะ แล้วก็อยู่ในสภาพนี้เนี่ยพุ่งตกตรงสะพานที่มันทรุดมันหักอย่างรุนแรงนะครับ มีคนลอยกระเด็นออกนอกรถนอกจากนี้ยังมีรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งตกลงไปก่อนหน้านี้1คันเหตุเกิดที่สะพานข้ามคลองไอบือแต่ในพื้นที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส เมื่อวานนี้ตอนประมาณ ตี 5:45 นาทีเกือบจะ6 โมงเช้านะครับ นี่ฮะ อันนี้คือภาพเนี่ยที่จับตอนเหตุการณ์เมื่อสักครู่ขอดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนที่รถกระบะวิ่งมาแล้วตกลงตรงสะพานนะฮะ โอ้โหดูสิฮะ ไม่ทันได้เบรกมองไม่เห็นนะมาแบบนี้นะครับ คือมาตอนแบบเช้าตรู่เลยนะฮะฟ้าสาง นี่ฮะ ผู้เสียชีวิตนะครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับภายหลังเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจสอบสะพานทรุดตัวลงไปในคลองลึกประมาณ5 เมตรโดยมีรถกระบะสีเขียวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนช่วงของล้อหน้าตกอยู่ระหว่างซอกของสะพานและพบรถจักรยานยนต์สีดำล้มตะแคง มีผู้เสียชีวิต1ได้รับบาดเจ็บ3ผู้เสียชีวิตชื่อนายอามันเจมาอายุ27ปีซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เราเห็นในสักครู่นะครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาชนนี่นะส่วนคนได้รับบาดเจ็บ3คนชื่อนายแวอิสมาแอมะอายุ31เป็นคนขับกระบะได้รับบาดเจ็บเนี่ยที่บริเวณต้นขาด้านขวานายมะรอวีมะลีรอแนอายุ19ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะนะครับ นายอัศรียูโซอายุ30มีอาการแน่นหน้าอกแล้วก็เจ็บที่เข่าด้านขวา จากการตรวจสอบทราบว่าผู้ตายคือนายอามันได้ขี่รถจักรยานยนต์โดยมีเพื่อนซ้อนท้ายนะฮะกำลังเดินทางจะไปสวน ระหว่างทางขับอยู่บนสะพานก็เกิดทรุดตัวลงอย่างกระทันหันทำให้นายอามันซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตส่วนเพื่อนได้รับบาดเจ็บ ขณะที่รถกระบะของนายแวอิสมาแอร์ขับมาและตกสะพานอีกคันหนึ่งนะฮะต่อมาได้มีการตรวจสอบนะครับพบว่าสะพานดังกล่าวนั้นมีด้วยกันทั้งหมด4ช่วงความยาวทั้งสิ้นเนี่ย120 เมตรมีความกว้าง7เมตร แต่ละช่วงนั้นมีความยาวช่วงละ30เมตร และได้ทรุดตัวลงไปในคลองไอบือแต่3ช่วง โดยตอหม้อซึ่งเป็นฐานรองรับน้ำหนักของสะพาน5ต้นได้ทรุดตัวลงไปในคลอง2ต้นคือต้นที่2และต้นที่3นะครับ นายวัลลภจินดาเพชรรองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนราธิวาสได้เดินทางไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น ระบุว่าสะพานดังกล่าวผ่านการก่อสร้างใช้งานมานานกว่า 30 ปีส่วนสาเหตุที่สะพานทรุดคาดว่ามาจาก เหตุการณ์น้ำท่วมในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ได้ทำให้กระแสน้ำพัดฐานของตอม่อหรือเสาเข็มจนทำให้เกิดการชำรุด สะพานนี้ได้รับงบฟื้นฟูจากงบกลางในปี 67 ขณะนี้อยู่ระหว่าง การรอสัญญาผู้รับเหมาเข้าจ้างดำเนินการแต่ก็เกิดอุบัติเหตุซะก่อน หลังเกิดเหตุก็จะมีการปิดกั้นสะพานและทำทางเบี่ยงใช้เป็นการชั่วคราวก่อนเพื่อที่จะเข้าหมู่บ้านไอบือแต่เอาเดี๋ยวลองฟังนะฮะ
เนื่องจาก สะพาน ทรุดตัวนะครับ เกิดจาก น้ำเซาะนะครับ เสาเข็มข้างล่างนะครับเนื่องจาก สภาพเสาเข็มลอยแล้วก็โดนน้ำเซาะแล้วก็ ทำให้ สะพาน ช่วงสะพานตก 3 ช่วงนะครับ ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งสะพานตัวนี้เราก็ได้งบฟื้นฟูนะครับ จากงบกลางนะครับในปี 67 นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างสัญญานะครับ ตัวนี้ ก็ รอผู้รับจ้างเข้าดำเนินการ แต่ว่าก็ได้เกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มอบหมายให้รองผู้ว่าก็คือนายกฤษณันท์กำไร ไปที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อให้กำลังใจและมอบกระเช้าให้แก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้แล้วก็มีการดูแลช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ เนื่องจากว่ารถของคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตนั้นไม่ได้ต่อพรบ จึงไม่เข้าหลักเกณฑ์ในการขอรับการคุ้มครองในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากรถทางอำเภอจะแนะร่วมกับแขวงทางหลวงชนบทจะมีการนัดประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไป คือถ้า ข้อมูลตามนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็รู้อยู่นะว่า สะพานมันมีปัญหาอยู่
ค่ะ
นะฮะ ก็คือ ฐานตอหม้อเสาเข็มเนี่ยมันชำรุดนะครับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ได้งบมาแล้วงบในการฟื้นฟูปรับปรุงสะพานเนี่ยอยู่ระหว่างนะฮะ จะทำสัญญารอผู้รับจ้างเข้าดำเนินการนะฮะ เข้าดำเนินการก็คือซ่อมแซมสะพานเนี่ยแต่มันมาเกิดเหตุซะก่อน
ค่ะ ถึงตอนนั้นก็คือจะปิดสะพานเพื่อซ่อมแต่ไม่ได้ปิดไว้ก่อนก็เลยเกิดเหตุซะก่อน
ครับ นี่ถ้าปิดก่อนก็คงจะไม่เกิดเหตุแต่ตอนนี้พอเกิดเหตุแล้วเพิ่งจะมาปิดทีหลังปิดเพื่อที่จะให้ใช้ทางเบี่ยง
อืม ค่ะ
ก็คือ ถ้าปิดก่อนถ้ารู้ว่ามันมีปัญหาเนี่ยน่าจะปิดก่อน
อืม
แต่คงจะประเมินผิดพลาดหรือเปล่าว่ามันคงจะไม่ถึงขั้นหักขนาดนี้
อืม
หรือยังไงเนี่ยนะฮะแต่งานนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บคำถามคือใครรับผิดชอบงานนี้นะครับ
ค่ะ